วันนี้จะพาทุกคนมาผัดมะเขือยาวนะคะเนี่ยค่ะมะเขือยาวสีม่วงค่ะเนี่ยค่ะ ไปดูที่ทำด้วยกันนะคะมะเขือม่วงของเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะไป หั่นนะคะนะไป หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เตรียมเล็กค่ะเนี่ยค่ะหั่นมะเขือยาวเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะนะคะเฉียงนิดนึงค่ะเนาะหั่นให้เฉียงนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะหั่นให้เฉียงแล้วก็เอาใส่จานพักไว้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเตรียมใส่จานไว้เลยค่ะ แล้วก็มีอกไก่ค่ะเนาะเอาอกไก่มาค่ะ วันนี้จะผัดมะเขือยาวใส่อกไก่นะคะเนี่ยค่ะ ไก่อกไก่ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมพักไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่ค่ะ วัตถุของเราต่างๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ มีมะเขือยาวมีอกไก่นะคะมีกระเทียมสับนะคะเราก็จะไปค่ะไปเตรียมผัดด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมแล้วค่ะใส่น้ำมันลงในกระทะ ใส่กระเทียมลงไป นะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ เอาเนื้อไก่ลงไปผัดนะคะนี่ค่ะ ผัดเนื้อไก่ให้สุกเลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะก็นะคะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าอกไก่ของเราจะสุกค่ะเนี่ยค่ะ พออกไก่ของเราก็เริ่มจะสุกดีแล้วก็ค่ะ จะเตรียมค่ะเนาะสุกแล้วค่ะอกไก่ก็จะเอาผักมะเขือยาวลงไปเลยค่ะเนาะใส่มะเขือยาวลงไป นะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะเขือยาวเราจะได้สุกเพราะว่าไม่ได้ทอดนะคะเนี่ยค่ะใส่น้ำไปนิดนึง วันนี้ไม่ได้ทอดมะเขือยาวค่ะเนี่ยค่ะ ใส่ เครื่องปรุงค่ะเนาะขั้นตอนต่อไปก็จะใส่เครื่องปรุง ใส่คนอร์เข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่รสดีนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ ซอสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะนี่ค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเนี่ยค่ะ ซอสหอยนางรมเราก็เป็นนางเอกเสมอนะคะ ต้องใส่ค่ะ มันจะอร่อย มันจะได้กลมกล่อมนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาผัดรวมกันค่ะเนาะผัดทุกอย่างส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เป็นผัดมะเขือยาวใส่อกไก่นะคะ เป็นเมนูสุขภาพอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่พริกเล็กน้อยนะคะน้องก็ใส่พริกบ้างเล็กน้อยค่ะ มันจะได้มีสีสันนะคะ จะได้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะนี่ค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ สุกแล้วก็ ตักใส่จานได้เลยนะคะ เป็นผัดมะเขือยาวใส่อกไก่ค่ะ เป็นเมนูสุขภาพอีกแล้วนะคะ ใส่อกไก่ เน้นๆเลยค่ะ ค่ะ ตักข้าวรอได้เลยนะคะ ตักข้าวรอได้เลย เพราะว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นผัดมะเขือยาวใส่อกไก่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักข้าวเลยนะคะ ร้อนๆพร้อมทานแล้วค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็